สวัสดีครับ ลูกเพจทุกคนนะฮะ <laughs> กลับมาพบกันกับเทพคอย นะครับ หลังจาก หายไปนะฮะเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เทพคอยหายไปไหน เทพคอยไปกดกาชาอยู่นะ Genshin Impact Genshin Impact นะฮะ นั่งปั๊มเวลอยู่กดกาชาอยู่นะครับ แล้วก็พบว่าอารยธรรมกาชาเนี่ยนะ แม่งโหดร้ายจริงๆ โหดชิบหายเลยนะครับ แม่ง เติมเงินไปนะ ผมเห็นเกมมันดี ผมก็กดไป กดเติมเงินไป ซื้อเพชรไป แพ็กเกจถูกสุดของมันอะ ไม่ถูกสุดหรอกก็ประมาณ800 ได้มากด ได้มากดได้รอบหนึ่งนะกดไปปุ๊บแป๊วเหี้ยไม่เหี้ยอะไรเลย ขยะล้วนนะฮะ เกลือล้วนๆเลย นะครับ กาชาเนี่ยมันโหดร้ายนะครับสำหรับคนที่ อยากมีอยากได้นะฮะ ก็ จ่ายกันไปเถอะนะครับ ไม่มีวันได้หรอกนะครับ แต่ว่าผมก็ไปกดมั่วๆนะ แล้วก็ กดแบบทีละครั้งอ่ะ ได้ไอเวนตินะ มาตัวหนึ่งนะครับ ไอ้นักธนูเขียวอะนะฮะ5ดาว เฮ้ยมันใช้ดีมากเลยนะครับ ใช้ดีจริงๆยอมรับนะฮะ ตัว5ดาวใช้ดีจริงๆ แต่ว่าเกมนะ มันก็ เหมือนกับว่าพอไปถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็ตันๆนะ ระบบมันเป็นเกมกาชานะครับ คือผมก็เล่นแบบสายโหดไง <laughs> เราก็เล่นแบบว่ากูจะ ไม่รู้จะรีบเล่นไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็เวลตันแล้วนะฮะ Adventure Rank 30 นะฮะ ปลดแคป 60 ไปแล้วนะครับ ผมก็แบบ แล้วไงต่อวะเนี่ย ว่างแล้วนะฮะ ก็เลยแบบ ขี้เกียจละ <laughs> เลิกดีกว่า นะ แล้วเล่นทำไมนะครับ นั่นน่ะสิ ก็ลองดูนะครับว่า เกมมันไปถึงไหนแล้วนะฮะ ก็สวัสดีนะครับทุกคน หลังจากที่โม้กันนะ หาคนโม้ด้วยไม่ได้นะครับ เมียก็เล่นไปประมาณ5นาทีนะ แล้วก็แบบ ขี้เกียจ ไหนใครเข้ามาดูกันแล้วบ้างเนี่ยกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดอะไรกันหน่อยนะครับ มันดูเงียบๆจังเลยวันนี้ <laughs> นะฮะ หรือว่าจั่วหัวไม่เป็นมงคลนะครับ แบบ สร้างความเครียดแค้นให้กับ คนอื่นเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แอดอย่าแซะคนอื่นเขามากสิเนี่ย มีแต่สร้างศัตรูนะ ไม่สร้างมิตรเลย กัลยาณมิตรอะไรก็ไม่มีนะฮะ <laughs> เนอะ เราก็ สร้างศัตรูเอาไว้เยอะนะคนก็หมั่นไส้เยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้นะผมคิดว่าผมทำดี ก็ทำต่อไปนะฮะส่วนใครที่คิดว่าผมจะไปขัดลาภนะก็เรื่องของเขานะฮะใครที่เชื่อผมก็ตอนนี้ก็น่าจะรอดตัวไม่เจ็บหนักนะครับ อ่ะมาดูนะฮะที่จั่วหัววันนี้ประเด็นคือ DeFi มันฟองสบู่แตกไปหรือยังครับ ส่วนตัวผมเลยนะให้ตอบตรงๆจากการนั่งไล่ดูกราฟ DeFi มาหลายวันนะแม่งแตกแล้วครับแตกแล้ว <laughs> แตกแล้ว แตกแล้วนะ แตกแล้วนะครับ ใครที่ยังแบบว่า ดื้ออยู่นะยังงงๆกับชีวิตอยู่นะครับ ยังคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับมานะถือต่ออีกหน่อยแล้วกันนะระวังนะครับ พวกคุณยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ แม่งเหรียญลงไป 90% นะครับ 99% นะฮะผมว่าบางคนเจอกันแล้วแหละ <laughs> บางคนเจอกันแล้วแหละนะช่วงนี้บางคนเจอกันแล้วสำหรับคนที่ไปซื้อที่ยอดดอยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ซื้อที่ยอดตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เจ็บหนักมากนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวก็คงได้เจอนะครับถ้ายังดื้อกันอยู่นะฮะมาลองดูกันแล้วกันนะครับ Bitcoin เป็นยังไงบ้างมาดู Bitcoin ก่อนไม่มีอะไรอ่ะถ้าใครดูอาจารย์ตั้มไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ แม่งก็วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย <laughs> แม่งอยู่ในกรอบเนี่ยไม่ไปไหนอ่ะ ลากกรอบอ่ะเนี่ยกระจึงนะครับลากกรอบจึงนะฮะ จบอยู่ในกรอบไม่ไปไหน <laughs> ไม่ไปไหนแม่งก็ไม่ไปไหนอ่ะแม่งก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวขอบคุณคุณตองก่อนนะครับส่งดาวมาให้ขอบพระคุณนะครับ เนี่ยมันก็อยู่เนี้ยไม่ไปไหนหรอกนะแล้วมันจะไปไหนต่อแอดก็ถ้ามันทะลุขึ้นไปข้างบนมันก็อาจจะขึ้นไปข้างบนได้นะครับถ้ามันทะลุกรอบลงมาข้างล่างมันก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อ นะฮะแล้วถามว่าแอดแล้วมันยังไงต่อดีไม่มีใครรู้เนี่ยแต่ที่ผมรู้แน่ๆคือระบบแดงอะระบบแดงแล้วก็ไม่เล่นนะครับแค่นั้นเอง เนี่ยง่ายนิดเดียว <laughs> ระบบแดงแล้วก็เล่นทำไมนั่งเฉยๆดิ <laughs> นะครับ นั่งเฉยๆเป็นปะ <laughs> ไม่เป็นนะครับคันมือ นะฮะช่วงนี้ก็ถ้าใครที่ไปเล่นนะฮะเล่นก็อาจจะเจอตลาดช็อปไปช็อปมานะให้คุณเสียวเล่นนะเข้าที่ยอดแล้วมาคัดที่ก้น นะครับอยู่ร่ำไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ นั่งกันเฉยๆนะครับสำหรับพอร์ตใหญ่นะครับบิตคอยน์ เหรียญอื่นๆผมขี้เกียจมาดูให้นะเดี๋ยวผมจะรีบไปดูตัว DeFi เลยแล้วกันนะฮะนี่มาดูผมทำ list ไว้แล้วนะครับ list ของ DeFi เนี่ยแค่เปิดดูผมก็เห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหวันนี้แม่ง วันเชือดเม่าอ่ะเนี่ยแค่ไล่ดูผมก็ปวดตับแทนแล้วนะครับ หลายตัวลงมาหนัก มากนะฮะ นำโดย ถ้าเราจะไม่ดูซูชิกับอูนิก็คงจะผิดนะครับ คงเหมือนจะผิดนะ เพราะว่า 2 ตัวนี้คือเป็นเหมือนกับ flagship นะฮะของ DeFi เลยนะครับ ที่แบบว่า โอ้ยแอดมึงจะไปรู้อะไรแอดเทพคอยมึงเนี่ยแม่งไม่รู้เรื่อง DeFi จะเป็นการปฏิวัติวงการการเงินของโลก มันคือการที่เราเอาเงินไปฝากแล้วเราก็ได้ตังค์ดีกว่าไปฝากแบงก์ตอนนี้เริ่มรู้สึกกันแล้วว่า รู้งี้กูไปฝากแบงก์เหมือนเดิมดีกว่า <laughs> นะครับ โอ้ยคุณดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งลงขนาดเนี้ย คุณจะมาเถียงอะไรผมบอกว่า มันเป็นเหรียญ governance coin มันไม่ได้เอาไว้ทำอะไร มันไม่ได้เอาไว้ทำอะไรอะไรวะเนี่ย ผมนั่งดูเนี่ยซูชิบอร์ดเนี่ยมีคนส่งให้ผมนะ เหรียญของซูชินะฮะ ถ้าคุณจะเอาซูชิสวอปนะครับ คุณต้องฝากซูชิ คู่กับ WETH นะฮะ เป็น pair กันนะครับ ยัดเข้าไป แล้วคุณก็จะถึงจะได้ยิวนะยิวก็ได้ออกมาเป็น 3.67 ซูชิต่อวันนะฮะ เนี่ยพอคิด ROI แล้วก็จะได้เป็น 0.28 daily นะครับ 0.28 daily คุณไปดูซูชิเดี๋ยวเราดูซูชินะฮะ ซูชิจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่ เมื่อกี้มันบอกเขาแหละ 0.28 daily นะครับ เรามาดูสิ <laughs> เรามาดูกันนะครับ นี่1 2 3 4 5 5 วันนี้นะฮะ5 วัน 5 วันที่ผ่านมา 5 วันที่ผ่านมานะครับ ซูชิลงไปแล้ว 40% แต่มันบอกว่าได้ 0.28 daily นะครับ ก็หมายความว่าถ้าคนที่ ไปเชื่อ ไอ้ค่า APY monthly เนี่ย ROI APY monthly นะครับ แล้วก็คิดแบบโฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราฝากไว้เฉยๆ เดี๋ยวครบปีเราก็ได้มา 100%เนี่ย โอ้โห ฝันหวานเลย แต่อย่าลืม ระหว่างทางเนี่ย คุณแม่งโดนไปแล้วนะ โดนไปแล้วเท่าไหร่อ่ะ ลองคำนวณดูง่ายๆ มันลบ 5 วันเมื่อกี้หายไปแล้ว 40% นะครับ คุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอครบปีก็ได้มานะเนี่ย5วันคุณ 0.28 คูณ 5 5 วันคุณได้มา 1.4 แต่แม่งลบไป 40 อ่ะ ถ้าเรามองว่าลบไปครึ่งหนึ่งแล้วกัน เพราะมันเอาไว้คนละครึ่งใช่ปะ ก็ลบไป 20% โอ้โห แม่งก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ 5 วัน คุณลบไป 20% นะครับ แต่คุณบวกมา 1.4% นะครับ เนี่ยมีคนบอกไอ้แอดมึงไม่รู้เรื่องอีกแล้วมึงอย่ามาปล่อยไก่นะเขาให้ขุดใช้ stable coin ไม่ได้ซื้อเหรียญมาเก็งกำไร อ้าวก็ถูกเนี่ยไหน stable coin ของมึงอ่ะเนี่ยฮะมึงมาดูเนี่ยมา WETH นะครับ ก็เนี่ยก็เอาไปดิเนี่ยก็ได้ตรงเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วมันยังไงต่อนะฮะก็ มันก็อาจจะได้ก็ได้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในระยะยาวมันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับอ่ะตรงนี้ผมมองอ่ะเนี่ย stable coin ก็ทำไปดินะฮะแล้วอย่างเงี้ยทำยังไงถ้า WETH ร่วงอ่ะนะฮะก็ขี้แตกอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่ายังไงนะ แม่งก็มีความเสี่ยงเว้ยนะครับ โอเคคุณมองว่าตรงนี้มันไม่มีความเสี่ยงแล้วก็ได้ตรงนี้แล้วก็มาได้มานะฮะ ก็ตามสบายแล้วกันนะฮะอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่าไอ้คนที่แม่งเอาไปฝากซูชิอันเนี้ยแม่งยังไงก็อ้วกแล้วคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยแอดมันต้องเป็น stable coin เอาแล้วไอ้พวกเคียที่มันเอาซูชิมายัดตรงนี้ตั้ง23 ล้านเนี่ยมันยังไงนะครับผมมองถึงตรงนี้เว้ย ผมไม่ได้มองไอ้พวกแพร USDC พวกใดอะไรพวกเนี้ยคุณทำได้คุณก็ทำไปดิ แต่ผมมองตรงนี้เว้ยผมจะเล่นแค่ตรงเนี้ยประเด็นเนี้ย <laughs> ประเด็นอื่นกูไม่รู้กูขี้เกียจสนใจนะครับ เนี่ยเห็นไหม สุดท้ายแม่งก็ลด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 อยู่ดีเว้ยนะฮะ ไม่รู้นะถ้าพวกคุณยังทำกำไรกันได้นะ แล้วคุณไม่มีความเสี่ยงนะทำไปเหอะนะครับไอ้นี้ผมก็มาเล่าในความเข้าใจของผมนะครับ ส่วน ผมไม่ได้กำไรผมก็ไม่รู้กูไม่รู้อ่ะกูไม่ได้กำไรแต่กูอยากแซะแค่นั้นแหละ <laughs> หาแบบความอะไรวะ ความมาตรฐานไม่ได้เลยนะครับก็อยากแซะไง ก็เลยมาไลฟ์ด่าเล่นนะฮะ ถูกผิดก็ไม่รู้อ่ะแต่กูขอแซะไว้ก่อนนะครับ นะฮะเนี่ยคอมก็ลงอะดูดิเห็นไหมฮะ คือกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยคุณขุดมาได้กำไรจริงคือถ้าคุณได้กำไรมันก็ดีแหละ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วพอโดนคนด่า <laughs> นะครับแต่ว่าก็ระวังไว้แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเหรียญที่มาเก็งกำไรนะครับหรือว่าจะเอาอันนี้เอาไปฝากย้อนเบิ้ลกลับเข้าไปอีกทีนึงเพื่อจะกินกำไรหลายๆต่อนะฮะก็ระวังกันแล้วกันนะครับคือไอ้คนที่แม่งขุดแรกๆอ่ะ แม่งมีกำไรกันไปหมดแล้วเว้ยผมเชื่อนะฮะแม่งมีกำไรกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้มันเหลือแต่แบบว่าคนที่ยังงงๆที่แบบมาทีหลังนะฮะแล้วอาจจะยังคิดว่าเฮ้ยตลาดนี้มันยังดีอยู่หรือเปล่า นะฮะ DeFi มันคือนวัตกรรมใหม่ที่จะมาเปลี่ยนโลกนะครับแล้วก็มากันแบบงงๆนะฮะก็ไม่รู้ระวังกันแล้วกันนะครับ ผมก็คงขี้เกียจจะแนะนำอะไรมากนะฮะเดี๋ยวแนะนำผิดแนะนำถูกอีกนะครับแต่ที่แน่ๆผมก็แค่ ไม่อยากให้หลายๆคนนะฮะไปแบบว่าดอยกันงงๆแล้วสุดท้ายก็ขาดทุนกันหนัก นะครับ เนี่ยมาไล่ดูแต่ละเหรียญนะเนี่ยก็ลงกันเละเทะเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหพี่ YFI ของเรานี่ก็โอ้โหลงกันเละเทะเลยนะครับ นะฮะดูแล้วก็ไม่รู้สินะฮะคือตอนนี้กลายเป็นว่าถ้ามันอาการอย่างเงี้ยนะแล้ว ในระยะยาวมันจะ work เหรอวะ ไม่รู้ นะฮะระยะยาวมันจะ work เหรอ สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เอาเงินเข้ามาลงเนี่ยมันยังได้กำไรกันอยู่จริงๆเหรอวะนะฮะตอบกันมาหน่อยดิ <laughs> ตอบกันมาหน่อยดิ นะมันยังได้กำไรกันอยู่จริงๆหรือเปล่าวะ นะถ้ามันยังได้กำไรอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับแต่แบบเฮ้ยแล้วกำไรที่คุณได้เนี่ย มันเท่ากับที่ไอ้ส่วนที่มันขาดทุนไปหรือเปล่าวะนะครับไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ขุดไม่ได้ตามคืออย่างที่บอกอ่ะ คือตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์เพจอะไรที่เป็นเพจคริปโตไว้เลยสักเพจเดียวนะครับ unlike ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าขี้เกียจไป รำคาญนะ <laughs> ก็เลยแบบกลายเป็นคนหูหนวกตาบอดนะแล้วก็ช้ากว่าเพื่อนนะมีคนหนึ่งแซะบอกแอดมึงเนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลยนะคนอื่นเขาไปกันถึงไหนแล้วนะ แอดมึงยังไม่รู้หาอะไรอีกเหรอวะเนี่ยนะผมก็เลยว่าไม่รู้ว่ากูขอเป็นคนไม่รู้เรื่องดีกว่านะรู้มากก็เดี๋ยวกูขาดทุนอีกนะเพราะที่ผ่านมาพอรู้เยอะๆตามเยอะๆนะขาดทุนทุกทีเลย เพราะพอผมไม่รับรู้หาเลยผมได้กำไรว่ะ เฮ้ย เราใช้ท่านี้ดีกว่าคือไม่ต้องรู้อะไรไม่ต้องตามใครอะไม่ต้องตามใครทั้งนั้น นะครับ <laughs> กูเทรดของกูตามระบบที่กูคิดว่ามันโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับนี่อาจารย์ตั้มก็มาดูเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอะไรนะฮะหลังจากที่นั่งจิ้มแล้วผมก็แบบเนี่ยเห็นไหม ก็ลงกันทุกเหรียญเลยนะครับแบบอีหยังวะมากอะนะฮะ ก็นั่นแหละก็ถ้ามันทำดีทำยังได้กำไรอยู่ก็ทำไปเหอะนะฮะผมก็เลยขี้เกียจละ ส่วนถามว่าฟองสบู่แตกไหมนะครับก็อย่าไปซื้อเหรียญอะไรพวกนี้มาเก็งกำไรกันแล้วกันนะครับเพราะทุกตัวเป็นขาลงหมดเลย นะครับส่วนถามว่าแล้วจะยังไงต่อนะฮะผมก็ไม่ขอวิจารณ์แล้วกันนะฮะก็อย่างที่บอกผมไม่รู้แบบ mechanism ข้างในของมันนะว่ามันมีการแบบ โยกย้ายเล่นแร่แปรธาตุอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววิจารณ์ไปแล้วเดี๋ยวจะผิดอีกนะก็ มาแซะกันแล้วกัน <laughs> มาแซะให้มันสนุกปากเสร็จแล้วก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรนี่หว่านะครับ อ่ะนี่ ผมอยากจะให้ดูวันนี้เว้ยเปลี่ยนเรื่องนะครับ นี่เว็บ eToro นะฮะก็ เป็นเว็บเทรดนะฮะเว็บเทรดของ เอาไว้เทรดหุ้นอเมริกานะครับ แล้วก็มี Copy Trade ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า ผมลองกดไปดูไอ้คนที่มันเปิดให้ Copy Trade นะครับ แล้วก็นั่งดูว่าเฮ้ย ผลการเทรดของเขาเนี่ยย้อนหลังมันเป็นยังไงบ้างวะ นะฮะ แล้วผมแม่งเจอความคล้ายคลึงกันแล้วก็ความน่าสนใจอยู่ หลายๆอย่างนะครับ เรื่องแรกที่เจอเลยเนี่ยคือ เขาไม่ได้กำไรแบบเยอะๆทุกเดือนเว้ยนะครับเนี่ยคุณสังเกตดูดิเนี่ยแต่เนี่ย ลายฮาร์ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยดูดิปี 2017 นะครับเขาได้กำไรแบบ เดือนละเท่าเนี้ย 6% นะฮะ 0.5% 4% บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเนี่ยพอมันรวมๆกันแบบเน็ตออกมาเป็นต่อปีแล้วเนี่ยเขาได้กำไรมาปีเนี้ย 43% นะครับ เนี่ยแล้วปี 2018 เนี่ยปี 2018 เป็นปีที่ตลาดเทรดยากที่สุดนะฮะผมนั่งดูมาหลายคนแล้วเมื่อกี้ดูมาก่อนหน้า ทุกหลายๆคนเนี่ย <laughs> แม่งขาดทุนกันหมดเลยนะครับปี 2018 นะครับ เนี่ยดูดิเขาก็ได้มานะครับได้มาเดือนนี้เดือนนี้ขาดทุนเดือนนี้ขาดทุน เดือนนี้ก็ได้กำไรมานิดหน่อย นะครับสุดท้ายก็ขาดยิ่งเดือนนี้อีกนิดนึงนะครับ ปลายปีนี่แม่งขาดทุนรัวๆเลยนะฮะสุดท้ายแล้ว จบปีมาขาดทุนไป 0.38% นะฮะถ้าเรามองแบบว่าเฮ้ยปีนี้เรา เทรดมาทั้งปีไอ้เหี้ยไม่ได้กำไรเลย คุณก็จะนั่งเครียดนะครับว่าเฮ้ยกูเป็นอะไรวะทำไมกูพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับคุณก็จะนั่งเครียด แต่เห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยปี 2018 คนนี้เขาคุม loss ได้ดีมากเลยนะ ฮะ เขาคุม loss ได้ดีมากเลยเห็นไหมเขาแทบไม่ขาดทุนเลย นะครับ เนี่ยแล้วก็ ปี 2019 เห็นไหมคนนี้เขาก็ได้กำไรประมาณ 34% นะครับ เนี่ยเขาก็ได้เดือนนี้ 11% เดือนนี้ 3% นะฮะเดือนนี้ 4% นะครับเดือนนี้ก็ขาดทุนนะครับ เนี่ยเขาก็เก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยเอานะครับบางเดือนช่วงปลายปีที่แล้วนี่ได้กันมาแบบ 1% น่ะเดือนละ 1% ก็หืดขึ้นคอแล้วนะฮะแต่ว่าพอโดยรวมเน็ตแล้วเนี่ยเห็นไหมพอร์ตเขาโตเป็น 34% นะครับ เนี่ยปีนี้นะฮะมาลองดูปีนี้นะฮะช่วงที่ April May June เนี่ยช่วงเป็นตลาดขาขึ้นเนี่ยเขาก็เก็บกำไรมาได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าเดือน Sep ที่ผ่านมาเห็นไหมเขาไม่ได้กำไรอะไรเท่าไหร่เลยขาดทุนด้วยนะครับลบ 2.2% นะฮะตรงนี้ก็น่าสนใจนะฮะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจคือ เนี่ย ประเด็นที่ผมอยากจะสื่อคือเฮ้ย คุณอย่าไปโลภกับตัวเลขมาก คนที่เขาแม่งเทรดกันแล้วแบบแม่งอยู่ในตลาดได้ยาวๆเนี่ยเห็นไหมเขาได้กำไรกันเดือนนึงแม่งไม่เท่าไหร่อ่ะนะฮะกระจุงกระจิงแล้วค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้สิ่งที่ไอ้ชาว <laughs> DeFi กำลังทำอยู่เนี่ยคือแม่งจะเอากำไรกันเป็นวันเดือนละ 100% วันละแบบว่าเป็น 3 2 3% อะไรอย่างนั้นนะฮะคือแบบเฮ้ย ใช่เหรอ เสี่ยงไปหรือเปล่านะครับ เสี่ยงไปหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับ เฮ้ย เนี่ยคุณดูดิเนี่ย ผมกดดูหลายคนแล้วนะฮะ เขาได้กำไรกันไม่มากหรอกนะ คนนี้เนี่ย track record เยอะหน่อย เนี่ย คุณดูคนนี้นี่ คนนี้นี่โหดหน่อย <laughs> คือปี 2018 นะ แม่งแทบไม่ได้กำไรอะไรขาดทุนหนักด้วยขาดทุนไป 50% เนี่ย ไอคนนี้ค่อนข้าง overtrade นะฮะ แต่ปี 2017 เห็นไหมที่ตลาดดีๆเนี่ยเขาก็ได้กำไรมา 300% นะครับ แต่เขาก็เห็นไหมก่อนหน้านั้นเขาก็ได้มา 40 75 อะไรเงี้ย ปีที่แล้วนะฮะก็ได้มา 52 นะครับ แล้วก็มีตั้ง 4 เดือน ที่เขาแม่งเทรดยังไงก็ขาดทุนทุกเดือนนะครับ ช่วง July สิงหา Sep Oct เนี่ย 2019 ตรงเนี้ยถ้าเราจำกันได้ Bitcoin sideway เว้ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตลาด sideway อยู่ เห็นไหมเขาขาดทุนทุกเดือนเลย แล้วเนี่ยมาช่วงปลายเดือนนะฮะ November เนี่ยเขาก็ได้กำไรมาตึ้ง1%นะครับ แล้วได้ December อีก 7% นะครับ แต่เขาไปได้เก็บสะสมมาช่วงต้นปีนะฮะ ช่วงตลาดดีๆ ช่วง April May ที่ Bitcoin มันขึ้นเยอะๆเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าจำกันได้นะครับ เห็นไหมเขาก็ได้มานะฮะ เห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเน็ตออกมาต่อปีเนี่ยเขาก็ได้ประมาณปีนี้ 52% นะครับ ปีนี้ได้เยอะหน่อย 65% นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าไอ้ข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าแบบเฮ้ย คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบได้กำไรเยอะๆเว้ย สิ่งสำคัญคือคุณทำยังไงให้ได้กำไรแบบสม่ำเสมอแบบไปนานๆมากกว่านะครับ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยตลาดมันไม่ได้ดีตลอด มันมีช่วงที่แม่งไม่ว่าคุณจะเทรดอีท่าไหนยังไงแม่งเหี้ยก็ขาดทุน ผลรวมเน็ตมาต่อปีแม่งก็ขาดทุนนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะสังเกตนะให้ดีๆนะ จากพวก Data พวกนี้คุณจะสังเกตเห็นอะไรไหมเขาขาดทุนไม่หนักนะครับ เขาขาดทุนไม่หนักเห็นว่าคนเนี้ยขาดทุน 1% ไม่ถึง 1 นะฮะ 2% 3% เต็มที่ 6 นะครับ แต่ดอดาวเขาไม่หนักนะฮะเนี่ยเห็นไหมดอดาวไม่หนักเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเวลาที่เอาคืนมันเอาคืนง่ายเว้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ตอนเนี้ยคนแม่งโลภกันไปหรือเปล่านะ โลภกันไปกับตลาด DeFi หรือเปล่านะฮะ หวัง APY อะไรกันแบบปีละ 100% นะฮะ ปีละ 36% โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันเป็นไปได้เหรอนะ มันเป็นไปได้เหรอ คุณต้องถามตัวเองตรงนี้นะฮะ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรอยู่ซ่อนอยู่นะครับ หลายๆคนก็มาเม้นเนี่ยว่าอย่าซื้อเหรียญมันต้องฟาร์มครับจานขุดเอาสิครับ อย่างโง่สิครับ ผมก็ไม่รู้ไงคือผมก็ไม่ได้แบบไปนั่งเจาะลึกแล้วผมก็คิดว่ามันไม่เอาอะนะคือตอนเนี้ย DeFi ที่ผมไว้ใจอะมีแค่อันเดียวเว้ยที่ผมใช้อยู่ด้วยก็คือ Liquid Swap ของ Binance นะครับที่เป็นคู่ BUSD USDT นะฮะแม่ง stable coin ต่อ stable coin อะ กำไรดีไหมไม่ดีเดือนที่แล้วได้มาประมาณ 1% นะครับแต่ถ้าคิดแล้วเฮ้ย 1% ตกทบปีมันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะฮะแล้วช่วงนี้ที่ตลาดแม่งแบบว่าไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจคือเราไม่มีความเสี่ยงอะ ความเสี่ยงมีเรื่องเดียวคือเรื่องค่าเงินบาทนะฮะUSD THB ที่แม่งลดลงอยู่เนี่ยนะว่ามันจะลดลงไปถึงไหนเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับ ตอนนี้แม่งไปถึงไหนแล้ววะ นะฮะ โอ้โห 31.1 โอ้ยเงินบาทเราจะแข็งไปถึงไหนวะเนี่ย <laughs> คือตอนเนี้ย แม่งมันน่าเบื่อตรงที่ว่ามันอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเว้ย นะครับ เงินบาทแม่งเสือกแข็งขึ้นมานะแล้วมันเลยทำให้แบบ ถึงดอลลาร์เนี่ยก็ขาดทุนนะฮะ 31.18 นี่แบบว่าโหจี๊ดอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> จี๊ดอยู่เหมือนกันนะสำหรับพอร์ตที่ไปถือเงิน USD เนี่ยนะครับ แต่ว่าผมเคยสลับไปแล้วความจังไรก็คือ ถึงตอนเนี้ย USD THB เราอ่อนนะครับ แต่แม่ง Bitcoin เราก็ไม่ไปไหนไง อันนี้มันเป็นความจังไรซ้อนจังไรนะครับคือหมายความว่า เฮ้ยถึงเราจะสลับไปถือ Bitcoin แต่ก็ใช่ว่าจะไร้ความเสี่ยงแต่ก็ใช่ว่าจะช่วย ในเรื่องเงินเฟ้อเงินบาทด้อยค่านะฮะไอ้เงิน USD THB ที่มันลงเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเลยนะครับกลายเป็นว่าสลับไปสลับมาเดี๋ยวมั่วอีกนะฮะแล้วสลับไปสลับมาถ้า Bitcoin แม่งราคาถล่มมาอีกยุ่งอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยแบบ ไม่รู้ละช่างแม่งอ่ะถือ USD ส่วนหนึ่งถือเงินบาทส่วนหนึ่งจบนะฮะ เกลี่ยความเสี่ยงกันไปนะครับแล้วก็จบ นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะได้ประโยชน์กันหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อวันนี้ก็มีแค่2เรื่องนะฮะก็คือระวังนะระวังผมไม่รู้ว่า จะยังไงนะฮะซูชิเนี่ยแต่ผมดูอาการแล้วเนี่ยแม่งจะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เหรียญ DeFi ก็ลงต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ คือถึงคุณมีวิธี ซิกแซกยังไงก็ตามแต่ว่าก็ระวังไว้หน่อยแล้วกัน นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับคุณก็ขุดขายไปก็ได้มันก็ดีแล้วแหละนะฮะแต่ว่าถ้าคุณเอาไอ้เหรียญที่คุณได้มากับยัดคืนเข้าไปเพื่อที่จะ ยัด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 ให้มันแบบเงินงอกเงินงอกเงินต่อเงินต่อเงินต่อเงินอย่างยังไงก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าเปอร์เซ็นต์การลงเนี่ยกับเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันไม่เท่ากันนะครับ ลงเยอะๆมันเอาคืนยากกว่า <laughs> การที่จะได้ขึ้นมานะฮะ ตอนที่มันลงไป 20% 30% 40% หรือพอร์ตคุณหดไป 50% เนี่ย มันยากนะครับที่จะเอากลับคืนมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะสื่อคือเนี่ยนะฮะ คนที่เขาเทรดกันแบบว่าอยู่รอดกันได้นะทำ copy trade นะครับแล้วมีคนก๊อปกันเยอะเนี่ย เขาก็ไม่ได้เทรดอะไรกันแบบว่าได้กำไรกัน เวอร์วังอลังการ่าเหมือนที่ ชาวคริปโตกำลังแบบอยากจะได้อยากจะเป็นกันอยู่นะครับเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะสื่อให้เห็นนะครับ เขาก็มีช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเห็นไหม เขายืนระยะได้นะครับเพราะเขาขาดทุนไม่มาก นะในแต่ละเดือน ทุกวันนี้คุณก็ต้องกลับไปถามตัวเองดูว่าไอ้พอร์ตDeFi ที่เราได้กันมาเยอะๆเนี่ย เน็ตแล้วตอนนี้เราขาดทุนอยู่หรือเปล่า <laughs> หรือเรากำลังหลอกว่าเราได้กำไรนะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับก็คงไม่ อะไรกับ หลายๆคนมาก นะฮะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกเราไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆว่าแม่งมันเล่นยังไง นะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือต้องระวังนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันลงไปเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะหนีไม่ทันนะครับโดยเฉพาะคุณที่แบบเอาเงินไปฟาร์มไปเยอะๆหรือมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องหรือไปซื้อเหรียญเก็งกำไร นะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้เวลามันลงมันจะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้ตัวอีกทีเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันไม่เหลือมูลค่าอะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้แหละ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีนะครับเอ้าถ้าใครดูใน YouTube ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ ดูใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับถ้าไม่มีก็กด dislike แล้วก็unlike เพจไปเลยนะครับไม่ต้องมาตามนะครับ <laughs> ไม่ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคุณนะก็อย่ามาตามนะครับไม่ต้องมาเม้น โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ